สวัสดีครับ เช้าวันที่ 26 ตุลาคมปี 2564 นะครับ วันนี้นะครับ ก็จะมาดูแปลงของผมเองนะครับ เป็นข้าวกข6ต้นเตี้ยนะครับ วันนี้นะครับทางผมก็จะมาลงมาตัดพันธุ์ปนครับ ซึ่งเป็นข้าวที่ผสมระหว่างข้าวเหนียวกับข้าวเหนียวนะครับ ก็คือต้นที่มันสูงกว่านะครับ ตัวที่สูงกว่าน่าจะเกิดจากหลายสาเหตุนะครับ อย่างเช่นนะครับ อาจจะเกิดจากพื้นนาบ้างนะครับ เกิดจากเมล็ดพันธุ์บ้างนะครับ แล้วก็ เมล็ดพันธุ์ที่กำลัง ที่ได้มาเป็นพันธุ์หลักนะครับกำลัง สายพันธุ์ยังไม่นิ่งนะครับ เราต้องตัดออกต้นสูงๆนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวคาดว่าน่าจะประมาณสัก 4-5 เย็นผมจะออกให้หมดนะครับ ส่วนแปลงนี้นะครับ ก็จะเป็นครับความร่วมมือระหว่างนะครับ ตลาดกลางพืชไร่นะครับ แล้วก็ นะครับบริษัทไบเยอร์นะครับที่มา ทำแปลงทดสอบนะครับ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะครับเกาโชนะครับ แล้วก็ตัวฮอร์โมนนะครับที่เพิ่งฉีดไปนะครับเดี๋ยวผมจะส่งเป็น EP ต่อไปให้ดูนะครับ ว่าตัวฉีดเป็นอะไรบ้างนะครับ นะครับ หลังจากที่ข้าวผสมเกสรเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ก็น่าจะเริ่มสร้างแป้งนะครับ หลังจากนี้ก็คือลงตัดพันธุ์ปนได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ส่วนที่มันมีเยอะนะครับ ไม่ใช่อะไรครับ ภารกิจของผมก็คือตรวจพันธุ์ปนอยู่นะครับ จะมีเวลามาตัดก็คือตอนช่วงเย็นของแต่ละวันนะครับ ต้องรีบกลับมาแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะเก็บเกี่ยวนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูว่า 100% เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยว จะได้ชมว่า EP ต่อไปเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับ จะมาจัด สาธิตการเก็บเกี่ยวอยู่แปลงนี้นะครับ ก็จะร่วมมือกับทาง ตลาดกลางพืชไร่กาฬสินธุ์นะครับ แล้วก็ทางบริษัทไบเยอร์นะครับ มาจัดนะครับ แล้วก็มาดูนะครับ ผลผลิตหลังจากการเก็บเกี่ยวว่านะครับ แปลงประมาณ 7-8 ไร่นะครับ จะตกไร่ละกี่ตันนะครับ แล้วเราก็จะมีทีมงานของเรามาเกี่ยวเองนะครับ เป็นรถเก็บเกี่ยวเมล็ดพันธุ์ของเรานะครับ ถ้าพี่น้องท่านไหนสนใจนะครับ ก็ค่อยๆแชทกันมานะครับ ว่า นะครับเมล็ดพันธุ์ยังไงบ้างนะครับ นะครับ ของเราต้องดีจริงนะครับ ถ้าไม่ดีจริงเราไม่ให้เกษตรกรได้ใช้นะครับ อย่างปีที่แล้วนะครับ ผม ได้น่าน59มานะครับ แต่ว่าเอาไปเพาะเสร็จได้กล้ากลับมามันเป็นต้นสูงต่ำก็คือห้าม ผมก็ไม่ให้เกษตรกรได้ใช้ก็คือขายทิ้งเป็นข้าวทั่วไปทั้งหมดนะครับ ดูลักษณะนะครับ วันนี้ก็ว่าง1วันนะครับ เพราะว่าทางบ้านโน้นครับ ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตเมื่อวานนะครับ ทางบ้านเก่าน้อยขอเลื่อนตรวจเป็นวันที่4วันเดียวเลยนะครับ ดูนะครับดูการจับของรวงนะครับ ส่วนพันธุ์นี้นะครับ น่าจะเหมาะกับ แปลงนาน้ำฝนครับ เพราะว่าต้นค่อนข้างจะสูงแต่ไม่สูงจัดครับ แล้วก็ไม่ล้มด้วยนะครับ ส่วนทวกน่าน59นะครับจะเป็นข้าวต้นเตี้ยเหมาะกับนาชลประทานครับ เพราะตัวนั้นจะเตี้ยนะครับ ส่วนตัวนี้สามารถคุมหญ้าได้นะครับ ในตัวที่ผมทำนะครับ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะตัดพันธุ์ปนไม่เสร็จนะครับ